สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ม็อบดินแดง เปิดยุทธการสติ๊กเกอร์ ระดมแปะรถตำรวจและโล่คฝ.เมื่อวันที่ 13 มิถุนายน ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศในช่วงค่ำบริเวณสามเหลี่ยมดินแดง ซึ่งกลุ่มประชาชนปฏิวัตินัดหมายรวมตัวเวลา 18:45 น.กลุ่มผู้ชุมนุมประมาณ 30-40 คน รวมตัวหน้าอาคารเพชราวุธ ถนนดินแดง ซึ่งมีตำรวจคฝ.ประจำการโดยรอบ ต่อมาเวลา 19:45 น.กลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ราว 8-10 คัน บีบแตรมาเป็นขบวน โดยมากลับรถที่แยกดินแดง และรวมตัวกับผู้ชุมนุมที่หน้าอาคารเพชราวุธ ถนนดินแดง เวลา 19:58 น.ผู้ชุมนุมรายหนึ่งนำสติกเกอร์มีข้อความ3พยางค์ระบุชื่อพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชามาแจกให้กับผู้ชุมนุมรายอื่น ก่อนผลัดเปลี่ยนกันพูดความในใจถึงนายกคนปัจจุบัน กระทั่งเวลา 20:13 น.ผู้ชุมนุมบางส่วนนำสติกเกอร์ดังกล่าวติดที่รถของคฝ.คันหนึ่ง 20:16 น.เจ้าหน้าที่ขับรถคันดังกล่าวออกไป จากนั้นเวลา 20:20 น.ผู้ชุมนุมไล่ติดสติกเกอร์บนรถตำรวจรวมถึงโล่คฝ.รอบสามเหลี่ยมดินแดง ตำรวจเคลื่อนกำลังออกไปจากพื้นที่เกือบทั้งหมด ต่อมาเวลา 20:38 น.รถตำรวจ10 คันขับเข้ามายังบริเวณใต้ทางด่วนดินแดง เวลา 21 น.ผู้ชุมนุมขอติดสติกเกอร์บนรถตำรวจ แต่ตำรวจไม่อนุญาตให้ติด โดยให้เหตุผลว่าเป็นรถยนต์ที่ประชาชนเสียภาษีซื้อมาเช่นกัน ควรมีสิทธิ์เท่ากัน จากนั้นผู้ชุมนุมกลุ่มหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นหญิงวัยกลางคน รุมระบายความในใจต่อหน้าคฝ.ที่ยืนถือโล่ประจำการ โดยมีการวิพากษ์รัฐบาลประยุทธ์ พร้อมระบุว่าอยากไปหานายกที่บ้านเพื่อถามว่าทำไมไม่ฟังเสียงประชาชน ระหว่างนั้นเวลา 21:11 น.มีเสียงปังดังขึ้น2 ครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ